Live Japan วันนี้เราก็จะพา เพื่อนๆสมาชิก มารู้จัก ญี่ปุ่นในการเริ่มต้นเทศกาลการปีนภูเขาไฟฟูจินั่นเองว่าจะเป็นยังไง หน้าตายังไงติดตามยังไงแล้วก็เหนื่อยขนาดไหนเชิญติดตามได้ในการปีนฟูจิ
เทศกาลปีนฟูจิ แล้วก็ทำความสะอาด สองพันกว่า ร้อนมาก สองพันสี่ สองพันห้าร้อยเมตร ร้อนมาก อันนี้น่าจะประมาณสามสิบสาม นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น นะครับ ดอกไม้พวกต้นไม้ต่างๆห้ามแตะนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพิษ นะครับ แล้วก็จะมีหนามแหลมคมมาก นี่เป็นดอกไม้ในภูเขาครับ นะครับอันนี้ทางเดินขึ้นนะครับ อันนี้ทุกคนจะขึ้นไปถึงชั้นสิบเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีสองทางให้เลือก ง่ายๆนะครับ สบายสบาย ฝั่งโกเทมบะ ครับ อันนี้ขึ้นง่ายครับจะใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง ก็ถึงนะครับ อย่าหยุด ถ้าหยุดก็ไม่ถึง นี่คือร่องลาวานะครับ ที่ไหล ฝั่งนี้จะสวยนะธรรมชาติ เดินชิวๆขึ้นไปเรื่อยๆที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าต้นไม้ดอกไม้ห้ามจับนะครับห้ามเด็ด เก็บออกมาได้แต่ขยะ
นะครับ สมาชิกแล้วแล้วเราก็เดินทางมาถึงฟูจิเพื่อที่จะเตรียมตัวปีนฟูจิให้ไปถึงยอดฟูจิชั้นสิบได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักว่าเส้นทางในฟูจิเนี่ยมี หลักๆอยู่เส้นทางไม่ว่าเราจะเดินทางเส้นไหนทุกเส้นทางจะไปรวมกันที่ชั้นเจ็ดหมด ดังนั้นก็คือถ้าเรามารถเมล์ไม่ต้องห่วงขึ้นทางหนึ่งลงทางหนึ่งได้ยกเว้นเราจะขับรถส่วนตัวมาเราขึ้นทางไหนเราจะลงทางนั้นเพราะระยะเส้นทางแต่ละแห่งอาจจะ สี่สิบหกสิบ กิโลดังนั้นถ้าเราลงผิดทางก็คืองานเข้านั่นเอง นะครับเราขึ้นทางไหนแล้วก็จำไว้ แล้วก็ ลงทางนั้นนะฮะเส้นทางที่ยอดนิยมที่คนไทยเดินทางที่ผมเคยพาเคยเดินทางขึ้นมาแล้วหรือว่าต่างประเทศเนี่ยเราก็จะมีเลือกเส้นทางสั้นๆก็มียาวก็มีส่วนเส้นเอาเอาเส้นทางที่ยาวและง่ายง่ายสำหรับมือใหม่ แต่บอกได้เลยระยะทางก็คือไกลก็คือหนึ่งโกเทมบะ อันนี้คืออนุบาลหนึ่งก็ขึ้นได้เพราะว่าแต่ว่าจะไปลงกันที่ชั้นเจ็ดนะครับเพราะคนญี่ปุ่นบางทีก็ห้าขวบ เจ็ดแปดขวบก็เดินขึ้นเยอะแยะลุงแปดสิบ แปดสิบกว่าก็มีเดินขึ้นเยอะเพราะว่าเขาเดินประจำไง นะครับเส้นทางที่สองก็คืออ่า ชูบะ ชิรินะครับตัวนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นเส้นทางที่ ยาวแต่ว่าเดินทางง่ายถึงว่าง่ายมาก เส้นทางที่สามก็จะเป็นโยชิดะ โยชิดะเนี่ย บอกได้เลยว่าความมันมันอยู่ตรงไหนครับ สำหรับตัวผมเองผมชอบ เส้นทางโยชิดะนะครับ เส้นทางโยชิดะนี้จะเป็นเส้นทางที่เราขึ้นขึ้นนั่งรถเมล์ไปที่ชั้นห้าจากนั้นเราก็สามารถที่จะ เดินทางต่อขึ้นไปได้เลยก็ไปชั้นที่ชั้นที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบได้เลยส่วนเส้นทางที่สั้นที่สุดนะฮะ ก็คือเส้นทางจะเป็นโนมิยะคือโนมิยะเราก็จะนั่งรถ ขึ้นไปที่ไอ เขาเรียกว่าที่ศูนย์บริการการท่องเที่ยวของฟูจิตรงนั้นนะครับจากนั้นเราก็ออกด้านซ้ายมือแล้วก็เดินทางปีนขึ้นไปอันนี้สั้นที่สุด สำหรับมือใหม่หัดขับ นะครับแต่ว่าถามว่าความสวยงามมีไหมมีแต่ว่ามันมันคนละฟินคนละอย่างนะครับถ้าไปโยชิดะ หรือไม่โกเทมบะเนี่ยอารมณ์มันจะอีกอีกประเภทหนึ่ง คืออ่าอารมณ์อ่า ครอบครัวมีอนุบาลยันประถมมัธยมมหาลัยนี่ครับส่วนในพวกเส้นทางโนมิยะก็คือ อ่าเหมือนเส้นทางแบบ คน สักหมายถึงว่าประมาณแค่อยากให้มาเดินปีนภูเขาไฟฟูจิเฉยๆแค่นั้นเองให้ได้ดูว่าถามมันมันคือง่ายและสั้นนะครับแต่ว่าความฟินอ่ะมันก็อีกแบบหนึ่งก็คืออ่าพูดง่ายๆคือธรรมชาติมันไม่ค่อยมีมี อ่า จากชั้นห้าไปชั้นหกพอชั้นหกชั้นเจ็ดก็ จะมีแต่คน นะครับได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งก็คือถ้าอยากจะมาถ่ายรูปให้ได้ปีนภูเขาไฟฟูจิก็ก็ก็ถือว่าโอเคครับแต่ถ้าอยากจะให้ฟินฟินแบบ ตั้งแต่มีตั้งแต่เด็กเล็กยันหนุ่มสาวแบบบอกได้เลยว่าอาจจะได้แฟนใครมีโสดก็อาจจะได้คือแนะนำโกเทมบะโกเทมบะเนี่ย มันจะส่วนใหญ่เป็นพวกนักลงนักเรียนเป็นพวกหนุ่มสาวมือใหม่หัดขับพวกนี้ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากมาย นะครับอาจจะแต่ว่าคนญี่ปุ่นก็ฝึกเดินทุกวันอยู่แล้วปั่นจักรยานทุกวันไม่น่าแปลกใจนะครับ แต่ถ้าเราจะมาจริงๆเราต้องซ้อมอย่างน้อยสองเดือนนะครับบอกได้เลยสองเดือน ยังยังไม่ซ้อมจริงๆก็ควรจะหนึ่งเดือนนะครับระหว่างการเดินทาง อ่าเพื่อแล้วก็พอขึ้นไปมันก็จะเดินทางก็แนะนำให้เดินทางประมาณสักคนที่มือใหม่ก็ให้ประมาณสักสิบโมงเช้าเราต้องปีนแล้วเพื่อให้ไปถึงสามโมงสี่โมงเย็นข้างบนชั้นแปดหรือชั้นเก้าที่เราจองที่พักไว้ เพื่อที่จะไม่ให้เหนื่อยเราก็จะนอนประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงประมาณนั้นสามชั่วโมงส่วนใหญ่เขาจะให้นอนสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเราก็ต่อแล้วก็จะตื่นประมาณเที่ยงคืนหรือว่าตีหนึ่งก็เดินต่อไปจนถึง ตีห้าเราต้องขึ้นถึงให้ชั้นสิบให้ถึงตีห้าให้ได้ถ้าให้ดีที่สุดเพราะว่าอุณหภูมิจะสูงอาจจะต่ำมากประมาณศูนย์องศาหรือลบนิดหน่อยอาจจะลบสองลบลบห้าประมาณนี้ เราก็จะเตรียมตัวก็คือการเตรียมตัวเนี่ย จะต้องหนึ่งก็ภาระต่างๆไม่ว่าอาหารการกินเราต้องเอาไปให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าเราไปนอนแค่คืนเดียว
นี่ นี่ก็จะเป็น ดอกไม้พวกต้นไม้ต่างๆห้ามแตะนะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นภาระในการเดินทางนั่นเอง
ส่วนใหญ่จะเป็นพิษ
นะครับแล้วก็ไม้ไม้ทงไม้เท้าเราต้องมีอยู่แล้วถ้าไม่มีก็ไปหาซื้อเอา
จะมีน้ำแหลมโผล่มา
จนชั้นห้าเขามีเป็นไม้นะครับ
นี้จะเป็นดอกไม้ใน
อันนี้ก็ประมาณพันเยน
กับอันนี้ทางเดินขึ้นนะครับ
นะครับจะสั้นจะยาวอาจจะ สองพัน แล้วแต่ว่ายาวไหม สามพัน ก็มีใหญ่ยาว ส่วนใหญ่ขนาดไม้จะเท่ากันแต่ว่าความยาวยังไม่เท่ากัน
อันนี้ทุกคนจะขึ้นไปถึงชั้นสิบเลยนะครับ
นะครับ คลิปนี้ถ้าสมาชิกท่านไหนชอบก็อย่าลืมนะครับ
ฝั่งนี้ก็จะ มีสองทางให้เลือก ง่ายๆนะครับ
ติดตามถ้าท่านไหนชอบอยากจะปีนก็ติดตามมาเราก็จะพาปีนนะครับเราจะพาปีนทุกวัน
ทางโกเทมบะ
นะว่าช่วงสภาพแบบนี้ก็อาจจะยังมีคนแต่คนญี่ปุ่นเขาปีนทุกปีอยู่แล้วครับ
เดินขึ้นง่ายครับก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง ก็ถึงนะครับ
อ บอกได้เลยว่าสนุกฮามัน
ไม่หยุด
แล้วก
ถ้าหยุดก็ไม่ถึง
็ ได้อะไรหลายๆอย่าง นะครับสมาชิกท่านไหนชื่นชอบในการปีนภูเขาไฟก็อย่าลืมนะครับฟูจิยังรอท่านอยู่
นี่คือร่องลาวานะครับ
เส้นทางง่ายๆถ้าอยากจะปีนแค่ให้ความสนุกมันนะครับเราก็จะ
ที่ไหล ฝั่งนี้จะสวยนะธรรมชาติ
แนะนำ เส้นโนมิยะ
ชิวๆขึ้นไปเรื่อยๆที่สำคัญนะครับ
หรือว่าก็โยชิดะ ถ้าให้อนุบาลเลยก็โกเทมบะ
ไม่ว่าต้นไม้ดอกไม้ห้ามจับนะครับห้ามเด็ด
นะครับถ้า ท่านไหนชอบนะครับอยากมาปีนฟูจิก็อย่าลืมติดต่อมานะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เก็บออกมาได้แต่ขยะ